ค่ะอยู่กับช่องพี่ PonKhaow Family วันนี้เรามาพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรนะคะ ที่นี่ เป็นใต้ท้องมังกร เป็น เลย
สวัสดีค่ะ
พ่อลูกสองเราคือลูกหลานพันมังกรตัวจริงเสียงจริงครับ
ซึ่งในวันนี้เรารับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์พาทุกท่านไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกร ตั้งแต่ห้องแรกไปจนถึงห้องสุดท้ายเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ฟ้าดินจักรวาลกำเนิดเสร็จสรรพด้วยประการฉะนี้ และสร้างต่อทอดยาวเป็นหมื่นปี อีกทั้งสร้างป้อมฟันตึกห่างเป็นระยะเพื่อส่งสัญญาณแจ้งเหตุเมื่อข้าศึกบุกประชิด
จิ๋นซีฮ่องเต้ทำสุสานทหารดินเผานี้ขึ้นมา เพราะพระองค์เชื่อในชีวิตหลังความตาย ซึ่งจะนำหุ่นทหารเหล่านี้ไปเป็นข้าทาสบริวารในภพหน้า ปัจจุบันได้มีการค้นพบหุ่นทหารที่ฝังไว้ประมาณ แปดพัน ตัวแล้วค่ะ
โอ้ร้อนร้อนโอ้ โอ้ร้อนจริงโอ้
บุคคลสำคัญของราชวงศ์ซ่งเหนือคือ เปาบุ้นจิ้น เลื่องลือในความซื่อตรง ไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหม
โอ้ย
ฮ่องเต้สามชันษาขึ้นครองราชย์ ต่อมาอีกสามปี ดรซุนยัตเซ็นนำขบวนการปฏิวัติประชาธิปไตยล้มล้างราชวงศ์ชี เป็นอันจบสิ้นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ยาวนานหลายพันปี
ค่ะคือสนุกมากสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม ให้ช่องพี่บอนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย